สวัสดีค่ะ พ่วงข้างมีชัยค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ทางร้านก็ยังส่งสินค้าเหมือนเดิมนะคะ เราผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ พอดีช่วงนี้แม่ค้าไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปวิดีโอลงให้ลูกค้าดูนะคะ แต่ว่าทางร้านก็ยังขายเหมือนเดิมนะคะ เราขายแล้วก็ส่งสินค้าทุกวันเลยนะคะ พ่วงข้างที่ลูกค้าเห็นอยู่เยอะๆนี้นะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นรุ่น หกสิบห้าคูณหนึ่งร้อย นะคะ ตอนนี้นะคะรุ่น หกสิบห้าคูณหนึ่งร้อย ชื่อรุ่นของเขานะคะ พ่วงข้างนะคะจะมีความกว้างทั้งหมดนะคะ เก้าสิบสาม เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบห้า เซนนะคะ จะมีความยาวนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ บรรทุกปุ๋ยบรรทุกหญ้านะคะ เข้าไร่เข้าสวนอันนี้คือได้เลย บรรทุกน้ำยางก็ได้นะคะ ขี้ยางยางก้อนก็ได้นะคะ บรรทุกอุปกรณ์ทางการเกษตรเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพ่วงข้างของเรานะคะ จะเป็นโช้คใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ ทางร้านจะให้เป็นโช้คใหม่นะคะ โช้คใหม่ๆเลยนะคะ อาร์มก็ทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ แข็งแรงอย่างดีเลยนะคะ พ่วงข้างของร้านมีชัยนะคะ เราจะใช้เหล็กแป๊บประปาทำนะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาที่ไม่เป็นสนิมนะคะ จะเป็นเหล็กแป๊บประปาหกหุนนะคะ หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัดนะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วหนาถึงสามมิลเลยนะคะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กปูพื้นของเรานะคะ ส่วนการเชื่อมนะคะ ทางร้านจะเชื่อมด้วยแก๊ส ซี โอ ทู นะคะ แล้วก็ทางร้านก็เชื่อมให้เต็มทุกจุดด้วยนะคะ อันนี้คือแข็งแรงแน่นอนนะคะ พ่วงข้างนะคะจะเปิดท้ายได้นะคะ เปิดท้ายประตูท้ายก็จะพับลงเลยนะคะ จะไม่มีที่รองท้ายนะคะ รุ่นนี้นะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาตอนนี้ก็ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่มีชุดติดตั้งไม่มีไฟท้ายนะคะ จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ ถ้ามีชุดติดตั้งมีไฟท้ายจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าต้องไปรับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ส่วนในพื้นที่เกาะทางร้านก็ส่งเหมือนเดิมนะคะ ส่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีค่าข้ามเกาะเพิ่มเติมอีก สามร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก หรือลูกค้าจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ พ่วงข้างของร้านมีชัยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด สิบเจ็ด สีด้วยกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ส่วนราคาก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะทางร้านยังมีพ่วงข้างอีกหลากหลายรุ่นหลายขนาดหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ